เก็บมันมือเลยพี่น้อง สุดยอด
ดอกใหญ่เนาะ
หาเห็ดละโงกนี่ก็ม่วนไปอีกแบบพี่น้อง หาเห็ดละโงกก็ได้ เห็ดปวกก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง
หาเห็ดละโงกมันได้ธรรมชาติ
ดีพี่น้อง อันนี้แตกเหิบนี่ก็แม่นได้นี่นะ น่ะแม่นอันนี้ขาวๆ ป๊าดที่โธ่
โอ้ย ใหญ่ กำเด้อ
กำบ่หุ้มพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลยพี่น้อง
เจอแบบสี่หัว
ม่วนเลยเนาะ คักขนาดเลยพี่น้อง คนหาหลายพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่ค่อยพ้อจูมเนาะ คนหาหลายก็เลยบ่พ้อ สบายดีพี่น้อง เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อน มื้อนี้สาวปิ่นสิพาพี่น้องมาลุยป่าลุยดงเนาะพี่น้องเนาะ ป่าที่สาวปิ่นบ่เคยมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย ไกลเติบพี่น้อง นั่งรถประมาณชั่วโมงกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นไปชมกันพี่น้อง ได้ข่าวว่าเห็ดป่านี่นะออกหลาย เห็ดละโงกเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดละโงกขาว สิหลายส่ำใดไปลุ้นไปชมกันเด้อพี่น้อง ไปตามสาวปิ่นมาเลยพี่น้อง ไป ลุยป่า บ่าวคงเห็นแหละพี่น้อง โอ้โห ว้าว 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 พี่น้อง โอ้โห
งามๆ เลย
โถ ไข่มันก็มีพี่น้อง นี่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  ป๊าดที่โถ ครั้งแรกเลยพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง พี่น้อง ว้าว โอ้โห งามเด้ คักขนาดพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเก็บก่อนบัดนี้พี่น้อง ป๊าด โอ้ย มีบ่งกือนะพี่น้อง งามดีพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ขาวเลยพี่น้องเอ้ย มันมีหมากหิน แววแวว หมากหิน โอ้ย สุดยอดพี่น้อง บ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ ออกอยู่นำป่าเพก โอ้โห งามเด้ อันนี้เป็นไข่พี่น้องเลย โอ้โห คักขนาดเลย นี่พี่น้อง ปานไข่เป็ดเอาโลดแหม อุ้ย นี่นี่นี่พี่น้อง นี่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  โอ้โห
นี่พี่น้อง
โอ้โห
งามงาม
สุดยอด
ไข่นำจ้ะ
คักขนาดเลยพี่น้อง โอ้โห พี่น้อง
กำลังขึ้นเลย
กำลังขึ้นเป็นไข่ใหญ่ๆ นี่นี่นี่ แต่เห็ดระโงกมันหาง่ายพี่น้องเอ้ย มันขาวจั๊วะเลยแหม
นี่กำลังขึ้นไข่
นี่นี่ โอ้ย ม่วน ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเห็ดป่านี่นะหลายคักว่าซั่น มาเห็นกับตาเลยพี่น้อง
มันไปในดินนะ
งามเด้ นี่นะจักแมงหยังเจาะนะพี่น้องเนาะ
แม่นบ่นี่ มันบีแม่นอยู่นี่
แตกยังวะติ
โอ้ บรรยากาศดีพี่น้อง โคกเขียว เลาะหาเห็ดกัน
กำลังขึ้นเป็นไข่พี่น้องเอ้ย อื้อหือ ขาวๆ งามๆ เนาะ พี่น้อง ไข่งามงาม
อุ้ย นี่ไง นี่ไง
ไข่ใหญ่ๆ สุดยอดเลย มันติดฮากอันนี้ นี่ เป็นส่ำกำปั้นเนาะ ออกเป็นหยุ่มเลยพี่น้องเอ้ย มันสดอยู่นำใบตองพี่น้อง คักขนาดเลย เป็นไข่พี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย เป็นไข่ ยังหลงเหลืออยู่ได้พี่น้อง งามอะไร พี่น้องแป้นแป้น กำลังพ่นดินขึ้นมา งาม ป๊าดพี่น้อง ไข่ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย สุดยอด ไข่ใหญ่แฮงพี่น้องเอ้ย สุดยอด นี่พี่น้อง มีคนบ่งกือเนาะพี่น้องเนาะ ป้าดังปุดขึ้นมาเลย ฉ่ำกับปั้นเลยอันนี้นะ ฉ่ำลีได้พี่น้องโห <laughs> คักขนาด พี่น้อง อันนี้จูมพอดีงามเนาะ อุ้ย ดอกเดียวโดดๆเลย งามแฮง ขาวจั๊วะเลย อันนี้กำลังแตกดินแตกออกมาพี่น้อง อุ้ย อันนี้จะยังกัดกินเนาะ นี่กำลังแตกคือ นี่ก็แม่นนะพี่น้องค่ะว่า นั่นแม่นเลย <laughs> อุ้ย พี่น้องเด้อพี่น้องเด้อ นั่น มันคาเครือเนาะ นี่นี่กินแตกเขือบอยู่นี่
ป้าเบิ่งก่อนเด้อ
มันใหญ่เติบเด้ ดี สี่ดอกหมองเดียวนี่พี่น้องเลย โอ้พี่น้อง เห็ดระโงกเหลืองออกเป็นหมู่ แต่ว่ามันบานมาเลยเนาะ
บานทำบ่เอายามแตก
บ่เอายามมันแตก นี่พี่น้อง พี่น้อง ดูมัน ดูมัน ดูมัน
อยู่ใกล้กันเป็นหมู่เลย
โอ้ ออกเป็นหมู่เลยเห็ดระโงกเหลืองอะ งามคัก จุบุจุบุอยู่ อุ้ย งามแฮง น่ะ พอดีสำนีพี่น้องเลย ทางนี้เป็นหยุ่มพี่น้อง แต่ดอกบ่ใหญ่เนาะ ละโงกเหลืองนี่เนาะ นี่
เก็บบ่รู้ไปต่อ พี่น้องบ่นะครับ ยุ่มไปได้พี่น้อง
นี่ เป็นหยุ่มเลย แต่ว่าดอกบ่ใหญ่เนาะ โอ้โห สะออนเด้ ออกมาเป็นปีกเลยอันนี้ หม่องเดียวนี่ห้าดอกเนาะพี่น้องเนาะ ซ้ำกันเลยนะ อันนี้ก็สองดอกพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองน่ะ ดอกน้อย พาดที่โต งามคัก เหลืองอ้อยเลย เราไปดูทางนะ เดี๋ยวนี้ เจอเห็ดละโงกเหลืองเลยพี่น้อง เป็นหมู่ แต่กระเยกกระยายเนาะ บ่ได้เป็นหมู่ก้อนกัน นี่เนาะ งามเด้ จะยังกัดไปเลย ดอกบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย ดอกพอดี แกงดอกละคำเลย <laughs> เป็นหมู่เห็ดละโงกเหลืองไง ถ้ามันได้ออกเลยออกเป็นหมู่เลยพี่น้องเอ้ย ออกเป็นหมู่ งาม เหลืองอ่อน อันนี้เป็นไข่นะพี่น้อง อุ้ย ไข่งามเด้ พี่น้อง เบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่นี่ เป็นซ้อนๆกันอยู่พี่น้องเอ้ยอู้สุดยอด เปิดใบตองขืนอายะ
เหมือนไข่เป็ดหรือเปล่า
เหมือนไข่เป็ดเลย
ใหญ่กว่าไข่เป็ดไป
ใหญ่กว่าไข่เป็ดอีกพี่น้อง อันนี้แตกเหือนี่ก็แม่นได้นี่นะ น่ะแม่นอันนี้ขาวๆป๊าดที่โท
โอ้ใหญ่กำเด้อ
กำบ่หุ้มพี่น้องเอ้ย คักขนาดเลยพี่น้อง
เจอแบบสี่หัว
ม่วนเลยเนาะ คักขนาดเลยพี่น้อง คนหาหลายพี่น้องเอ้ย มันก็เลยบ่ค่อยพ้อจูมเนาะ คนหาหลายก็เลยบ่พ้อจูมมัน พ้อแต่ไข่ นี่พี่น้อง แตกเหือมันอยู่นี่ ป๊าด เท่าได้ไข่พอได้นี่นะ
สาม
สามไข่
สองไข่
เสียงเขาเจ้าฮ้องกันสนั่นอยู่พี่น้อง ป่า
โอ้ แทบแตก บ่ได้อยู่ในอยู่นะ
เป็นลำๆอยู่พี่น้องอยู่ใน
กำลังขึ้น
อื
ไข่น้อยนะ เบิดแล้ว
ปกไว้ไข่น้อยนะ พี่เบิ่งไข่นี่บัดนี้
มาเล่นไข่นี่ใหญ่เลย เคลียร์ เคลียร์ เคลียร์
กำลัง ใหญ่เติบพี่น้อง พอดี พอดี
เบิ่งพี่น้องวิวโคก
ธรรมชาติสวยงามเลยพี่น้องเอ้ย
เขียวเลียบไปไหนก็ได้ นี่แหละพี่น้องที่หาเห็ดกัน โอ้ พี่น้อง
ไปต่อพี่น้อง
ไป ตามสาวปิ่นไปบัดนี้
พ้ออีกแล้วพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เป็นไข่อีกแล้วพี่น้อง
มันจะเจอรุ่นนี้
งามขนาดเลย
งามเลยพี่น้อง
สุดยอด ป๊าด อันนี้เป็นคู่เลยพี่น้อง
<laughs>
เห็ดละโงกนะมันหาง่ายพี่น้อง แบบว่ามันขาวเนาะ บ่ดำก็เห็ดปวก
เขาเจ้านะพี่น้อง เยืองก้านเอา เขาเจ้าว่า มันขาว
ตอบแสงไฟมากเลย ป๊าด พี่น้อง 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 พี่น้องมาเบิ่งนี่ ใบตองปกไว้
เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง
จะไข่เนาะอีเนาะ เบิ่งเฮาสิเปิดเบิ่ง
ลุ้น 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 โอ้
ว้าว สามไข่ ป๊าด พี่น้อง
งามแท้พี่น้อง คือไข่อันนั้นเลยนี่
คือไข่เป็ดนี่ อุ้ย แดงปุดเลย ผมมีบ่งมีหยังกินอยู่ทางลุ่มพี่น้อง เขาเจ้าว่าอย่าฮู้ว่าเห็ดเบื่อหรือบ่เบื่อนะ ให้เบิ่งมีตัวหยังนี่นะ ถ้ามีตัวหยังกินมันนะแสดงว่าเห็ดบ่เบื่อพี่น้อง ผู้เต็มเลย บ่งคือพี่น้อง บ่งคือเต็มเลยอยู่เหง้านี่ ปุดเลย เขาหักเอาเลย นี่นะมีแต่แมงเต็มเลยพี่น้อง นี่เพิ่นก็กัดแหว่งไปเลยเนาะ อันนี้จูมพี่น้องเอ้ย จูมกำลังงามนี่ สุดยอด งามแฮง กิ้งกืออยู่ข้างๆเต็มเลย งามแฮงพี่น้อง กิ้งกือเนาะพี่น้องเนาะ กิ้งกือมันจะกินนั่นเห็ด นี่ กิ้งกือน้อยลูกมัน ปาดโธ่ สุดยอด พี่น้อง ไข่ใหญ่ใหญ่ โอ้โห อันนี้นั่นจะยังกินไปเลย บ้งอะไรเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเห็ดมัน เห็ดธรรมชาติ
ปาด ไข่ใหญ่แท้พี่น้อง
<laughs> นี่ก็เลยกำลังสิขึ้นไข่น้อย
ไข่ห่านเลย
ปาด ที่โธ่ สามไข่เลยอยู่นำกันเนี่ย สี่ทั้งไข่น้อยเนาะ โอ้โห สุดยอดพี่น้อง อุ้ย ขึ้นมาเนาะพี่น้อง โอ้โห
เก็บดอก เก็บใบไม้ออกแล้ว คือเฮาตั้งไว้นี่พี่น้อง
<laughs> คือมาตั้งไว้นี่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่า
นี่นะมันกำลังขึ้นมาพี่น้องนี่ แต่ว่าอันนี้เฮาสิปกไว้เนาะ
แต่ไว้ตั้งนี่ นี่ลองมาเลย
กุ้ย <laughs> คือตั้งไว้นี่ เฮ้ย เป็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ ที่ได้มาหาเห็ดระโงกแบบว่า ตื่นเต้นขนาดนี้พี่น้องเอ้ย
เห็ดแต่ไข่งาม
ๆ ถ้าแม่นว่าเฮามาแต่เช้ากว่านี้นะ มันสิได้จูมมันนะพี่น้อง มาไกลเลยพี่น้องเอ้ย นั่งรถประมาณชั่วโมงกว่า กว่าสิมาฮอดเนาะ สมคำล่ำลืออยู่ได้อพี่น้อง ว่าเห็ดระโงกออกหลายว่าซั่น ปกไว้ดอกน้อยมัน พี่น้อง ตัวนี้นะ พอดี พอดีเลย นี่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  ข้างในก็มีพี่น้อง พอดีกำลังสิออกแต่ไข่พี่น้องเอ้ย กำลังสิเบาะนะ ว่าคันแม่นไข่เป็ดก็ได้ <laughs> คักขนาดเลยพี่น้อง โอ้โห หาอีกหมู่ คักขนาดเลย เก็บมันมือเลยพี่น้อง สุดยอด
ดอกใหญ่เนาะ
หาเห็ดระโงกนี่ก็ม่วนไปอีกแบบพี่น้อง หาเห็ดระโงกก็ได้ เห็ดปวกก็ม่วนไปอีกแบบหนึ่ง
หาเห็ดระโงกมันได้ธรรมชาติ หาเห็ดปวกมันอยู่ป่า แต่เห็ดระโงกนี่มันอยู่โคกเลยพี่น้อง เบิ่งนะ กว้างขวางพี่น้อง เขียวอยู่
ป่ากว้าง
ป่ากว้างนี่แหละ เฮาหาปืดตามนี่ใบตองเนี่ย
เนี่ย ปืดตามใบตองแหละพี่น้อง เพราะว่ามันสดอยู่ในใบตองเนาะ ไข่มันเนาะ ปืดไปปืดมาประเทศอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกแล้ว กำลังออกแต่ไข่อีกแล้วอันนี้ก็ได้
นี่คือ
มีกิ่งกือพร้อม เพราะว่าเขาเจ้ามาหาเสานะเขาเจ้าก็เก็บไปแล้วสุดหนึ่งพี่น้องแบบว่าดอกจูมมันเนาะอันนี้ก็คือมันแบบว่ามันออกสีสวยๆแน่พี่น้อง พอคนหาก็หลายพี่น้องเฮ็ดออกหลายก็จริงนะแต่ว่าคนหาก็หลาย บาดนี้เฮาสิกลับเลยเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเห็ดเฮาเห็ดละโงกปาดพี่น้อง มาไหนดีพี่น้องเลย มันบ่ผิดหวังเนาะพี่น้องเนาะ
ดอกใหญ่ม่วนเนาะ
มีแต่ดอกจูมก็มีเนาะพี่น้องเนาะ แต่ห้ามบ่ได้ดอกบานเพราะว่าคนหาหลายพี่น้องมันก็เลยบ่ทันได้บานเนาะ นี่นะพี่น้อง ป่าธรรมชาติงามงามพี่น้องสปินเฮาก็มาครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ งามลิมีโงนหินโงนหยังพี่น้องคนหาเฮ็ดก็หลายอยู่พี่น้องเลย ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวปิ่นเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี